หมักพริกเด้อพี่น้องหมักพริกหมักพริกหยังบุ เป็นสีม่วงไหมสีแดงไม่พอเป็นสีม่วงอีกอ่ะ โอ้ เทียบกับมือ มือที่ดำปึ๊บปือ ปิดปีมือที่ขาวผ่องดอก เป็นหย่องใหญ่ ว่ามึงไปห้าแมนวะ หมักพริก พริกสีฟ้าพริกสีชี้ฟ้า โอ้ยสวน ที เอส เอ ที เอส เอ นะครับสวน ที เอส เอ ดูมะเขือยาว แวบหนึ่ง มะเขือยาวแวบหนึ่งครับ ผมข้ามได้ไหมข้ามได้อยู่ มะเขือยาวครับ เข้าห้องน้ำ
ห้องน้ำค่ะลูก
โอ้ย เห็นดอกแล้วอยากนั่นจัง ดูดิ มะเขือยักษ์ ดอกใหญ่มาก เพิ่นปลูกเอาเม็ดพันธุ์ก่อนนี่นะ ส่วนนี้นะอืม ปลูกเอาเม็ดเม็ดพันธุ์ขาย บ่แม่นว่าเพิ่นปลูกให้คนเบิ่ง ส่วน ที เอส เอ นี่ โอ้ อืม ส่วน ที เอส เอ ต้นนี้ก็ใบใหญ่ใบใหญ่มาก โหระพาโหระพา ใบใหญ่มาก ยอดใหญ่มากดูดิ เทียบกับมือคน เห็นไหม ใหญ่ขนาดไหนนะดูดิ ดูดิ โอ้โห เทียบกับมือคน ใหญ่มากครับต้นเดียวได้นะต้นเดียวครับ อยากลองเทียบกับหน้าหน้าคน ชมได้ที่สวน ที เอส เอ ครับ ที เอส เอ กินเที่ยวนอนกับออนไลน์กับอันนี้อันอันอันนี้อันอันนี้อันอันอันเนี้ย อันอันอันเนี้ยอันเนี้ย กินเที่ยวนอนออนไลน์กับอันเนี้ยอันเนี้ยออนทัวร์ กินเที่ยวนอนออนไลน์กับอันเนี้ย ออนทัวร์ เห็นบ่ ดูแต่ ดูแต่อันแน่อันแน่ขึ้นสมองแล้วกู ดูดอกไม้ สวยมากสวยมากครับ ว่าจะปิดคลิปแล้วเนี่ย ปิดไม่ได้คือเก่า มาเห็นดอกไม้สวยๆ ของสวน ที เอส เอ ครับ ที เอส เอ ดูแต่ละที่ดูจุ๊ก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  ตาลายเนี่ยคนดู สวยมากครับ สวน ที เอส เอ สวน ที เอส เอ
จกใจใจแล้วมันใจสี่สิบบาท มันเน็บอ่ะนะ
ที เอส เอ Garden
ไอ้ของใจแล้วเด้อ ระวัง มันใจมันสี่สิบบาท มันนั่นนะ แม่